สวัสดีครับน้องเอกครับผม
ก็สวัสดีพี่พีแล้วก็สวัสดี FC ทางบ้านนะครับพี่พี
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับพี่พี
วันนี้เรามีอะไรมาฝากกันจ๊ะ
วันนี้เรามีเป็น Isuzu ปี 2005 4ประตูพี่พีเอาไว้เล่นสงกรานต์เอาไว้กลับบ้านต่อ
ปี 2005 4ประตู
ครับผม
สวยๆเลยคันนี้นะครับเป็นสีฟ้าเดิมโรงงานเลยนะ
ครับพี่พี
เรามี2คันนะครับเรามีสีบรอนซ์อีกคันหนึ่งเรารีวิวไปแล้ว
ถูกต้อง ฝากแพ็กกันเลยครับผม
นะครับ FC ก็ลองไปติดตามดูนะครับผมมาดูกันคันนี้น้องเอ็กเรามีอะไรกันบ้างหล่อแพ็คคู่ถูกต้อง
หล่อแพ็คคู่ครับผม
Isuzu 2005 4 ประตูสวยๆเลยนะครับผม นี่ฮะโอ้โหสวยจับจริงๆนะครับล้อแม็กก็สวยแล้ว SLX Power ไฟฟ้าด้วยคันนี้
ครับผม
ดูสีสันซะก่อน โอ้โหอะไรมันจะเงาวับแวบวุ้งวิ้งได้ขนาดนี้ นะครับผมวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะ
ครับ
เรามีรีวิวอีกประมาณ 4-5 คันกันเลยทีเดียววันนี้เรามาเร็วหน่อยนะครับมาดูฉากนี้กันโอ้โห สวยจริงๆเลยนะครับผม น้องเอ็กจ๋า สวยจริงๆนะครับ สงกรานต์นี้ต้องไม่พลาดนะครับ FC นะครับหารถไปใช้เที่ยวสงกรานต์กันมีกันหรือยังจ๊ะคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกขอเสียงนิดนึงครับน้องราง เสียงสตาร์ทหวานเจี๊ยบตัวนี้มี ABS ด้วยนะครับผมแผงประตูสวยงามนะครับนี่ฮะตัวนี้นะครับมีเดอะมอลล์ด้วยนะฮะเซ็นทรัลไม่ต้องไปนะรถติดครับเดอะมอลล์ล็อกด้วยใช้ได้ปกติเลยนะครับแล้วก็นี่กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผมพวงมาลัยสวยงามนะครับเบาะสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีขาดแต่อย่างใดนะจ๊ะ นะครับคอนโซลสวย คันนี้ดูนี้ซะก่อนน้องเอ๋ พลาสติกยังไม่แกะเลย
โอ้ ครับพี่พี
นะครับผมโอ้โหนี่มียันให้ด้วยนะครับ
<laughs>
ปลอดภัยทุกเส้นทางฮะ
ครับผม
หลวงพ่อเจิมไว้แล้วนะครับไฟส่องแผนที่ใช้ได้หมด คันนี้สวยมากบอกเลยนะครับช่องแอร์นะครับ front หัวเกียร์เบรกมือนี่ฮะใช้ได้หมดระบบไฟฟ้าเห็นไหมครับยกขึ้นปุ๊บ นะครับไฟติดนะครับเอาลงก็ไฟหายไปเรียบร้อยละแผงประตูสวยสะอาดอย่างมากๆนะครับไม่ต้องทำอะไรละ
ครับพี่
คอนโซลก็สวยมากคันนี้โอ้โหบอกเลย เนี่ยฮะมีจอทีวีด้วยนะครับ front ก็สวยนะครับหัวเกียร์เบาะสวยอย่างมากๆนะครับที่ดำๆนี่คือไม่ใช่นะมันเป็นเงานะเป็นเงาสะท้อนนะมันเป็นกำมะหยี่นะแผงประตูสวยงามนะครับเบาะหลังเรียบร้อยสวยมากๆนะครับเพดานก็ยังสวยอยู่นะครับ ไม่มีอะไรไปห้องเครื่องกัน นี่ฮะ
พี่เราเอาตัว
แคปก็ยังสวยอยู่นะครับสวยงามกันเลยทีเดียวมาดูห้องเครื่องกันนะจ๊ะโอ้โหเสียงก็ยังสวยอยู่เลยนะครับฝากระโปรง จุ๋งจิ๋งกันเลยทีเดียว ห้องเครื่อง สวยสะอาดคานเดิมแผ่นเพจเดิม
ครับผม
มุมเดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะจ๊ะโอ้โหสวยจริงๆครับ เนี่ยครับ สวยมากๆเลยนะครับเดิมจัดๆจ๋าๆกันเลยทีเดียวนะครับผม
ครับ
โอเคคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว Isuzu นะครับ D-Max 2005 4 ประตู สวยๆกันเลยน้องเอ็กซ์โอ้โห สวยมากๆคันนี้
พี่
เท่าไหร่ดี
คันนี้จัดไปแค่199,000 บาทพอพี่ราคานี้ราคาเดียวครับผม
สวยสด งดงามจริงๆนะครับเรามี
ต้อง
2 คันมีสีบรอนซ์คันหนึ่ง
เรามีสองคันถูกต้องถูกต้องครับ
อยู่ที่ FC เลือกกันนะครับ
ใช่
คันนี้ต้องรีบเลยนะครับ
ถูกต้องมาดู
เอาไปเที่ยวปีใหม่กันครับ FC นะครับเดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ
ใช่ครับผมมาดูหน้าร้านก็ได้ครับพี่
อยากให้ได้รถสวยๆดีๆถูกๆต้องมา PP Auto Car ครับผม
โอเคครับพี่
โอเคเดี๋ยว EP หน้าเจอกัน บ๊ายบาย เจอกัน ขอบมากน้องเอกครับสวัสดีครับ
โอเคครับพี่